ขึ้นเทะ
เฮ้ย
เอ้า รุ่นดอกนี้ดิ
นี่เด็บแล้ว หัวดำเนาะทางนี้สามดอกเลย ถ้าถึกแดดให้มุสุดโคนเลยนั่นน่ะ
อืม
ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ๋อนั่น พอได้ใส่แกงหน่อไม้บ่แกงเห็ดบ่
กบน่ารักไหม
กบน่ารัก
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มากับไผอีกแหละ
มากับน้องอิ๋วอีกแล้ว
นี่หมู่เก่าแม่น้องเจนายไม่ได้มาเบิ่งขึ้นเสย
ดอกสวยอีกต่างหาก
ดอกสวยเลย
แต่ว่าออกห่างๆกันเนาะพอได้งัดอยู่จ้ะ
แม่น โอ้มือหันเอาไปตะกร้านี่เลยได้
บอก
อืมเต็มตะกร้าเลย
ถอดบ่มือนะ
ถอด
โอ้
ไม่ดีเด้เขาถอดได้อยู่บ่แล้ว
มือนี่
มาเริ่มจากตรงไหนเลย
ตรงใด ทำไมพี่น้องขาวเต็มเลย
แม่พูดเลย
เออพลังหญิงอีกแล้วมือนี้ มากันสองคน งัดเบิ่งก่อนถอดบ่ได้เลยเนาะ ตัวใดถอดลองยกเบิ่งหาอะไรเนาะแต่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสภาพดินก่อนจ้ะ
อืมบ่ได้อีหลี
เออ แต่ก็สิเอาให้ได้ยาวที่สุดเท่านั้นแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
จะไปแกงใส่น้ำมัน
แต่มือหันที่เราเอาก็บ่ได้ยาวปานใดเด้ มือที่ถอดนะคะ
อ๋อขาเพิ่นบ่ค่อยยาวหมูนี่
แม่น โอ้ย ได้ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ เฮ็ดจังไดเอาละบัดนี้ งัดเอาเลยบ่
งัดเอาเลย เอาให้ได้ยาวเท่าที่สิเอาได้ <laughs> เออนะ
ยาวอยู่
แต่ละดอกเนาะ
ได้แกงใส่หน่อไม้นี่นะเนาะ
เห็นแบบนี้บัดยามคุดไปได้หลายเด้นี่ เห็นแบบนี้เหมือนบ่หลาย
คิด โอ้เน่าด้วย
หัวดำเนาะทางนี้สามดอกเลย ถ้าถึกแดดหน่อยกับหัวดำหุ้ย แดงบุสุดโคนเลยนั่นน่ะ
อืมจะกระถอดคือลืมถอดเบิก
อื ม เนาะ <laughs> บางหม่องอาจจะเกิดขึ้นเฮ้ย ทอดเบิ่ง เฮ้ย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 
โอ้ย
บอก
บ่ได้เบิ่งนี่นะ
งัดจักหน่อยละกันเปิดดินจัก
อืม แบบนี้ก็ได้ไป ถือดอกนึงครับ นะบ่ได้ถือ
อืมปวกกิน
ปวกกิน
ปวกกินขา
เดี๋ยวเขาไปแต่งอยู่ห้องละ
โอ้ พ่อแม่พี่น้องคนงัดเห็ด
ลื่น
คนงัดเห็ดสิตีลังกา
ลื่นขี้ดินแดง
โอ้ยขี้ดินพ่อแม่พี่น้อง ขี้ดินเหนียวด้วยจ้ะ
เอาที่เอาได้เลยจ้ะ ว้าวก็ได้งานอยู่ด้วยล่ะ
เอาไปตาม
ลุก
หาไปตามเป็นอย่าง
ลุกไปเป็นอย่างกัน
ถอดบขึ้นเลยเนาะ
โอ้โหขาเพื่อนเลี้ยวไปผูก
โอ้ ย ขายาว
อ้าวอยู่เห็นไหม
บ่
ดอกนี้ถอดขึ้นนี่
เอามาเบิ่งนะ สุดโคน
ถอดขึ้น
สุดโคนได้นี่พ่อพี่น้องจ๋าเบิ่งสุดโคน จิ๋วมากอ๋อนี่แหละบางดอกมันก็ขาสั้นบางดอกก็ขายาว
แม่สัตว์ ถอดขึ้นเลยคนว่า
งัดทีเดียวโลดแบบนี้ งัดไว้เลยเนาะ
อืม
บ่ขึ้น ตากูมีไผอยากมาซอยขุดนะบ่ได้ คือทีมอาสาอยู่เมื่อกี้นี่บ่ได้มา เก็บก่อนบ่ไปขุดเลย ขุดเลยกลุ่มนี้แหละ โอ้เดินใส่เลยได้อพ่อพี่น้องจ๋า อ้าวบ่เห็นดอกนี้ดีนะ โอ้ยปวดกิน จะสิยืนจะสินั่งล่ะ อืม มาเริ่มเลย
อืม เกือบสุดขาเลย
ยาว
พูดได้บ้างบ่ได้บ้าง
หอบเศร้าๆเลยบัดนี้
อืม สุดโคนตัวนี้
เอาอันนี้มาเลยจ้ะเอาเม็ดถั่วมาปลูกเลยนี่ค่ะ ดินแบบนี้งามเธอเด้ ปลูก เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยรถกันมา
เน่า
บ่เอาบ่ได้เลยบ่
บ่บัวเบี้ยเลยค่ะใช่
สมพอมาจังนี่อ่อน
ที่เสียบขึ้นมาเลย
บ่เป็นตาถอดได้เลยบ่นี่
เฮ้
ถ้าดอกใหญ่ขนาดนี้แล้วมันสิถอดบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋าถอดได้แต่ดอกน้อยๆ
ไม่ เริ่มตรงไหนก่อนเลย
เอาเลย
พ่อแม่พี่น้องบอกเออ ได้ยินแต่เสียงแม่น้องเจ้านายหายใจแหบ
ใช้พลังงานหลายดิ
ๆมือนี่มันมันบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะก็เลยพากันมาขุดเองบ่ได้พาพ่อแม่พ่อน้องเจ้านายมา ปกติก็พูนค่ะ ปกติกับพ่อน้องเจ้านายแหละ แต่มือนี้มันบ่ค่อยหลาย จักกระถอดได้ตั้งแต่แรกว่าจัก
อืม อย่าหายใจดังหลายจังวะ นี่เดี๋ยวอุ้ย นี่กระสุด นี่ จุ่มนี่ ไป ได้มัน อืม
โอ้กิน
ดีดี
บอกกันเด้อ
แย่งกัน
อย่าว่าเด้อ ลองเบิ่งก่อนบะ
บ่ได้
ใส่สะโพกโยกย้ายเบิ่งก่อนบ่ขึ้น
อยากถอดให้เบิ่งอีกอยู่ดิแต่ดอกใหญ่ส่วนมากถอดไม่ได้นะ
แม่น
กดดังงัดเอาเลย
มันอ้วนเลยสันดอกใหญ่ค่ะแม่แน่มันก็เลยถอด
ขาเพิ่นเต็มเบ้าเลย
นั่นแหละ ตอนที่เพิ่นยังน้อยๆขามันเป็นโผล่งๆเลยจ้ะ เออ
ไปสิเบิดเลยนี่ นะคะมือแรก เอาไปได้มุ่นปานนี้
หลายกว่านี้อีกเอาบ่ได้มุ่นปานนี้พ่อแม่แน่
ไปนี่
สองดอกนี่บ่สังเกตดีๆบ่เห็นเลย อุ้ยท้องร้องจอกๆแล้วนะ
โอ้ยยังเช้าอยู่เลย อืม
นั่นน่ะ
โอ้ ฝ้าห้อง
ท้องร้องพญาติ พญาติ
อ้าวตัวนี้
พญาติห้องแล้ว
ไปนี่อีกสองดอกสุดท้ายไปนี่ ถอดขึ้นเทะ
เฮ้ย เดี๋ยว
รุ่นดอกนี้ดิ
นี่เรียบร้อย
โอ้ยจบสวย
จบได้สวยนะแต่หน้าคนขุดอาจจะยัง
บ่
เพราะว่าเหงื่อไง เพราะว่าห่อหอบซุบๆแล้วไง
เบิ่งบ่
โอ
ได้แกงได้หมอไปด้วยนี่อยู่
้ย พ่อแม่พี่น้อง
อย่าว่าแต่เหมือนหน่อไม้นี่ฮะ
เบิ่ง
ได้ฮอดเป็นหมอป่ะ
แกงได้หม้อพุ่นละจ้ะพัดเนาะพัดน้ำมันหอยแม่ไผเคยกินหาสิติดใจน้องอีบอกเลย
ติดใจบอกเลย
ตะกี้หาเป็นเฮ็ดที่ที่คนบ่ค่อยอยาก
บ่ค่อยนิยม
แม่นเฮาหาเคยอยากขายเนาะเวลาเฮาได้มาแต่ละทีค่ะแต่บอกบ่มีพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อกินแหม
แม่น แต่ บ่มีไผทานถึงเฮ็ดนี่เลย
แม่นแบบ
ขายออกยากมากอันนี้ค่ะแต่ว่าคู่มือนี้ค่ะเริ่มแล้ว
แม่นแย่งกันบ่พอกันล่ะ
แย่งกันแบบนี้แต่ว่าเฮ็ดเฮาเฮามันมีบ่หลายด้วยจ้ะ
แม่นจ้ะสำหรับสำหรับน้องอิ๋วอะคิดว่าเฮ็ดอันนี้ได้แซ่บแซ่บกว่าเฮ็ดปวกเฮาอีกเนาะ
เอ้ยมักอันนี้ กินได้หมดขาเลยถึงมันจะเมือกแต่มันกรอบมันหวานมันนึบมันนับอันนี้
แม่นแล้วก็ แม่นถ้าแม่นไผเคยกินนี่สิรู้ว่าเฮ็ดนี่แหละ
เฮ็ดนี้
แซ่บกว่าเฮ็ดปวกแหลมๆแม่
ที่เอ้ยเคยส่งค่ะก็จะติดใจทุกคนเลย ก็จะอยากได้ทุกคนเลยแบบนี้เอ้ยเคยเหมือดเหมือดใส่กันไปไป
นั่นล่ะไปบัดนี้ กลับบ้านเมื่อกี้นี่ไปเจอกบน้อยอยู่น้อยนึงน่ะบ่รู้สิเฮาสิได้อยู่บ่
กลับบ้าน เฮาไปลองจับกันไป ไป
พ่อแม่พี่น้องว่าหนาแม่น้องเจ้านายขาวขึ้นบ่
ขาวหรือแดง
ขาว
มา
เอ้ยเดี๋ยวนี้ขาวใสขึ้นได้เพิ่นมีอย่างดีบ่
เอ้ย บ่มีเลี้ยงลูก
เออเลี้ยงลูกอยู่บ้านเออบ่ได้ตากแดด
<laughs> ไป
<laughs> ไป
ไปผึ่งกบเนาะ
ไป
ไปจ้า
เพราะว่าเราเห็นกบอยู่เมื่อกี้นี่เพิ่นอยู่ใน
กระหมุนเท่านี้แหละเหยียบ
เพิ่นอยู่ในร่องน้ำอ่ะพ่อพี่น้องจ๋าร่องล้อรถน่ะ
ไปลองเบิ่ง
เผื่อได้เอาไปแกงใส่หน่อไม้ นี่สวนปาล์ม
แกงให้เออนะช่วยกัน
<laughs> เนี่ยเห็นกบอยู่ตรงเนี้ยลองงมเบิ่งเนาะต้องไปฟิล์มเด้อไปฟิล์มหานางงมได้ฮะดิมันขุ่นไปแล้วมัน
มือเอ้ย
หนีละ
เอาแทงไฟมานะเม ถ้าเบิ่งแล้วมันสิขึ้น
เมื่อกี้นี่ขึ้นอยู่โตบักใหญ่เลยหัวเขียวเลย โอ้ยตามตัว
จอบบึงเด้อเผื่อมันโดดขึ้น
เสียงยังเมื่อกี้นี่
เกือบ
เสียงกบเหรอบ่แม่นเหยียบกบเหรอบ่ดังพูด
ตั้งอ่ะตายเดี๋ยวมันกับฟู
เนี่ยถ้างมแบบนี้เราสิงมบ่ค่อยได้หรอก
ถ้างับกุ๊บกุ๊บเลย
แต่แต่ถ้าได้นี่อึ้งนะเฮ้ยตามซูนละแม่แน่ โอ
มาทำอะไรที่นี่
้ <laughs> ว่าได้เอาอีหยังมาเลยบ่แก้วนงแก้วน้ำ
ไปใส่แล้วว่า
ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ๋อนั่นพอได้ใส่แกงหน่อไม้บ่แกงเห็ดบ่
กบน่ารักไหม
กบน่ารักไหมเอ้
อย่าเถอะอย่าน่ารักเถอะนะ
ยดูนะ
น่า
พอดีเลย
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเราเห็นหัวใหญ่กว่านี้นะ
กินมากก่อน
มีตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่าน่าจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่หมามาโดดลงตอนที่เราไปมัน
เนาะ
ตรงนี้หรือเปล่า
หมามันมาเล่นเธอนึ่งแล้วดิ มันจะจับตัวนั้นนะ
เออสงสัยหมาฆ่าไปกินแล้วมั้ง
เออ
ปะได้แล้ว
มาได้ยังไงเธอนี่มาจากไหน
นู่นเดินจีโน่อยู่นู่น
อืมพากันมาเดินเล่น <laughs> มาห้อนนี่กันเลยเหรอเออ
มาไกลเลยเนาะ มาไกลแท้
<laughs> นอเมื่อยแน่นอนอเมื่อยแน่
มีแต่ว่ายากับพี่นายเดี๋ยวจะหอบอีกรอบนึง
นอ นอเหนื่อยไหมนอ <laughs> อุยาหนาซีดมันเหรอ มันจะพาพี่น้องมาจากทางปู
เออเดินมากับแม่ตา
ไกลเติบหนึ่งอยู่เด้อเอาออกกำลังกาย
ใจเลย
พาจิโน่เข็นรถเล่น ไปไปกลับกลับ บ๊ายบาย <laughs> กลับมาบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้อง
จำได้นะขอเชิญ
พากันเอามาล่างว่าสิพากันเอามาแกงใส่หน่อไม้นี่ ได้แกงหน่อไม้พอดีเลย พากันหักหน่อไม้แกงพอดีเลย ก็เลยสิเอามาแกงเหมือนหน่อไม้ ดอกพอดีอีดีได้เนาะเอ้ยตัง พอดีอวบอวบ แกงเหมือนหน่อไม้ครับ
ล้างสักหน่อยก่อน ล้างยากอยู่ได้ดินแดง
แม่ที่ดินกระติดติดที่จริงอ่ะเพื่อนแช่น้ำปุ่นเด่นแช่น้ำไว้ก่อนแต่ว่าเฮาสิแกงเลยไงก็เลยพากันอันนี้ข้าวล่าง
อืม ล้างก่อน
อืมดอก บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อ
นี่จ้าล้างเสร็จแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามีธุระต้องไปเนาะเลยบ่ได้แกงให้เบิ่งซ้ำทีแรกว่าสิแกงให้เบิ่งสุด
แม่น
<laughs> อุ้ยยังบ่ทันได้กิน
เอา
เอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เข้าหายใจเข้าลึกๆเออ
ไปงานเลี้ยงก่อนเด้อจ้า